หมอบัญชาคลุผาด หมอยาพื้นบ้าน กำลังขุด ฮากพญายา ปลาไหลเผือก เพื่อจะไปเป็น ยาปรุง แก้ พิษต่างๆ พิษสัตว์กัดต่อย ตะขาบแมงป่อง งูทุกชนิด นะครับตอนนี้กำลัง ขุด ตัดเอาหากขึ้นมา เอ้ย ฮากพญายาปลาไหลเผือก เริ่มจะมีหน่อยเพราะนั้นต้อง ประหยัดใช้ ค่อยขุดเอาทีละนิดละหน่อย นะครับขุดแล้วก็ ถมเอาไว้ เลิกมากเลยนะครับเพราะว่าต้นสูง ต้นสูง ต้นสูง มันเลิกประมาณ ชั่วโตคนพุ่นล่ะครับ ถ้าจะขุดได้ส่ำใดลองขุดเบิ่งซะก่อน นะครับ คันดึงบ่ขาดก็แปลว่าได้เบิด อ้าวขุด